ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad Idea AI นะครับ Shiba Floki Baby Doge อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็กระดาน Bitazza นะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่KYC เนี่ยผ่านเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายรวดเร็ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ เรามาพูดถึง Dogecoin ด้วยกันนะครับ ก็ตัวเล่นของ Dogecoin จริงๆ คือ เรื่องของการชำระเงินนะครับ ผ่าน X ซึ่งตรงนี้อีลอน มัสก์เขาก็กล่าวไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขาเชื่อว่าเสร็จประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ อันนี้ก็จะมีฝั่งของ XRP Army ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีของ Ripple เข้ามาพัฒนาตัวของ Super App ตรงนี้นะครับ แต่อีลอน มัสก์ก็สัญญานะครับว่า จะมีการชำระเงินจาก Dogecoin นะครับ ซึ่งกูรูหลายคนก็ออกมาเตือนนะครับว่าการกล่าวของอีลอน มัสก์เนี่ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าการเปิดตัวการชำระเงินเนี่ย ในเฟสแรกเนี่ย อาจจะยังไม่มี Dogecoin นะครับ เนื่องจากไอตัวของการอนุมัติเนี่ย แล้วก็ตัวของสัญญานะครับ แล้วก็การอนุญาตเนี่ย ให้มีตัวเหรียญคริปโตอย่าง Doge เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามันต้องเป็นเอกสารหรือสัญญาอีกใบหนึ่งนะครับ ที่จะต้องอนุมัตินะครับ ฉะนั้นการเปิดมาแรกๆเนี่ย อาจจะไม่ได้มีผลกับ Dogecoin มากขนาดนั้นโดยตรงนะครับ แต่มีสักเล็กน้อยแหละนะครับ เป็นแค่ความเชื่อมั่นนะครับ ส่วนตัวก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ จากนั้น Doge เนี่ย ตอนนี้ค่าเฉลี่ยขึ้นที่ 50 งวดนะครับ ของ Doge เนี่ยค่าเฉลี่ยขึ้นที่ 200 งวดเนี่ยมีแนวโน้มลดลงในขณะนี้ บ่งชี้นะครับว่าราคาเนี่ยของ Doge อาจจะต่ำลงกว่านี้นะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 1,300 1,400 มั้งตัว Doge นะครับ ก็ยังไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะย่อลงอีกนะครับ ซึ่ง น่าจะลงถึงประมาณ 0.08 เลยนะครับ หรือ 0.09 นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น คือเป็นการลงรอบใหญ่แหละ เพราะ BTC น่าจะลงรอบใหญ่สักรอบหนึ่งนะครับ ดูจากตรงนี้ราคาก็ไม่น่าจะรอดนะ BTC นะ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของ เหรียญ ชิบะด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของวาฬนะครับ SHIBA INU กระโดดขึ้น 295% วาฬดำดิ่งนะครับ มาช่วยการสนับสนุนของชิปนะครับ อันนี้ธุรกรรมขนาดใหญ่มีมูลค่าสูงถึง 100,000 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 295% นะครับ ข้อมูลมาจาก Into the Block นะครับ มูลค่าประมาณ 4.95 ล้านล้านนะครับ ชิป มูลค่าประมาณ 95.57 ล้านดอลลาร์นะครับ คิดเป็นประมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่เพิ่มขึ้น 295% นะครับ ในนี้ก็คือเครือข่ายของ SHIBA INU นะครับ ก็ชิปลดลงประมาณ 10.44% ใน 24 ชั่วโมง ตอนนี้ราคาต่ำกว่า 2,000 ละคือ 1,810 นะครับ ที่ 04 ตัวนะครับ ถึงแม้ว่าการซื้อขายจะเพิ่มขึ้นถึง 156% นะครับ ก็วาฬน่าจะดำดิ่ง แล้วก็บางตัวก็น่าจะเก็บอยู่นะครับ แต่ก็ยังน่าจะยังไม่ใช่เวลาเนาะ เพราะว่า Ethereum อะไรอย่างเงี้ยก็จะย่อได้อีก นะครับ ต่อมาเป็นข่าวของชิบะนะครับ ผู้ใช้งาน X และสมาชิกของชิปนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ย ใช้ชื่อว่า @kuro หรือคุโระนะครับ 9696969696 นะครับ เผยแพร่หน้าเพจบน X นะครับ ว่าตอนนี้ Shytoshi Kusama เนี่ยมีผู้ติดตามนะครับ ประมาณ 1 ล้านคนและแฟนชิปทวิตจำนวนติดตามของ Shytoshi Kusama มีจำนวนถึงประมาณ 1 ล้านคนแล้วนะครับ ก็เป็นการแสดงความยินดี อันนี้ก็มาจากคุโระนะครับ ชิบะอาร์มี่ JPN นะครับ อันนี้ใช้ชื่อบน X นะ ในวันที่ 17 มิถุนายนปี 2024 นั่นเอง ช่วงนี้นะครับ หายนะของ meme coin นะครับ โดยเฉพาะเหรียญมาก้าหรือเป็นเหรียญที่ชื่อว่าทามตีมนะครับ ตัวนี้ก็ลดลงถึง 40% เนื่องจากบิตคอยลงเรื่อยๆนะครับ ก็เรามาดูวันนี้ละกันค่า CPI กับ PPI เนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าเนี่ยไม่น่าจะทำให้ตลาดเกิดการซื้อขึ้นไปมากนะครับ น่าจะเป็นการเทลงต่อ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งของทำโทเค็นทิ้งประมาณ 31% นะครับ อันนี้ก็คือโทเค็น DGT นะครับทำก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธความสัมพันธ์กับโทเค็น DJT นะครับ ฉะนั้นการวิเคราะห์ของบล็อกเชนก็ ตั้งข้อสงสัยว่าทรัมป์เองเนี่ยเป็นคนเปิดตัวนะครับ แล้วก็มีเหรียญมาก้าเนาะก็ลงถึง 30% นะครับโดยทรัมป์เปิดตัวโทเค็นอย่างเป็นทางการบน chain ของ Solana ด้วยนะครับ แล้วก็โทเค็นก็ชื่อ Trump Coin นะครับ ภายใต้สัญลักษณ์คือ DJT Price West นะครับ อ้างอิงโดยโพสต์วัน X เนี่ยวันที่ 17 มิถุนายน ถึงผู้ติดตามประมาณ 63,800 คน Price West นะครับ อ้างถึงว่าบารอนนะลูกชายวัย 18 ปีของทรัมป์เป็นหัวหอกนะครับในการเปิดโทเค็นตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปถือได้นะสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับ ฉะนั้นตัวของ meme coin ที่ชื่อว่า TREMP นะหรือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับชื่อเต็มของมันเนี่ยที่ใช้ Solana ลดลง 36.8% ก็เหลือ 0.95 เหลือประมาณ 0.6 นะครับในกรอบเวลาใกล้เคียงกันก็ดีดประมาณ 0.76 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีมูลค่าประมาณ 10 ล้านเหรียญในช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็มีโบเดนอีกนะช่วงนี้ก็ร่วงลงเหมือนกันนะครับก็ ยังไม่ถึงเวลาที่จะขึ้นนะครับแนวโน้มก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็เป็นลิงก์กลุ่มนะครับก็ชื่อ Mission New Moon VIP นะครับแล้วก็ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ตัวของ เหรียญมีมนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจำพูนไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon เราก็มีกลุ่มนะครับทั้ง Dogecoin Shiba และ Pepe อะไรอย่างนี้นะครับ Mission New Moon VIP ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ถ้าเกิดใครสนใจสำหรับเรียนเหรียญต้นน้ำนะครับผมก็ แนะนำนะครับก็มีทั้งระบบออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับผมก็จะทำไว้ให้นะครับถ้าสนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับแล้วสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า meme coin นะจะ go to the moon ไป
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัคร